สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่อง วิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็จะมาดู พามาชม สีโดมิกกี้นะครับ อายุ เท่าไหร่ครับสวัสดีครับควาน
สวัสดีครับ4 ปีครับ
อายุ14 ปี นี่นะครับ ช่วงนี้ช่วง อากาศหนาวเนาะลม
ลมแรง
แต่ตกมันยังครับผม
ยังเลยครับ
ยังเลย ช้างยังเด็กยังอ่อนอยู่นะครับ โอ้กินน้ำเป็นโอ่งเลยวะ กินน้ำประมาณ10 นาทีแล้วนะนี่ <laughs> นานแล้ว
โอ้
กินตอนเช้าตอนนี้ก็คือจะ พาไปข้างนอกแล้วครับ ผูกข้างนอก
ไปข้างนอกกินยาข้างนอก
อ๋อ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
เป็นเขา
โอ้ยที่นี้บุกิ้งเลย
เป็นช้างป่าใช่ไหมครับ
ครับ ตรงนี้เป็นช้างป่า เห็นไหม
ขนายหักข้างหนึ่งนะครับเหลืออีกข้างหนึ่ง สังเกตดูดีๆ
ยะ
สูงมากเลยนะครับผมซี โดมิกกี้แล้วก็รอด้วยนะครับนิสัยดี นะครับ เป็นช้าง ขี้เล่นนะครับ เป็นช้าง ลักษณะดีแล้วก็นิสัยดีนะครับ เล็บขาวนะครับดูเล็บนะครับ เล็บขาวสวยมากเลยนะครับ เล็บขาวทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ หางก็ตรง ให้ดูหาง หางตรงด้วยนะครับหางสวย นี่หางสวยใบโพแล้วตัด พวงมากเลยนะครับคนหางก็เยอะเยอะด้วยนะครับ เป็นช้างที่สูงนะครับอายุน้อยแต่ว่าความสูงนี่โอ้ คือว่ายังไม่สุดแค่นี้นะครับความสูงของเขา ก็ จะสูง ไป คิดว่าจะสูงกว่านี้อีกไหมครับ น่าจะสูงกว่านี้เนาะ จะอยู่ตัวประมาณอายุ25นี่แหละเนาะประมาณนี้แหละมันคนนะครับ มันคนเรานะครับจะอยู่ตัวแต่ตอนนี้ก็คืออายุแค่14 ปีนี่สูงขนาดนี้แล้ว ก็ไม่ธรรมดานะครับผมช้างเชือกนี้ เลี้ยงช้าง3เชือกนะครับ เพราะว่าเลี้ยง บัวเงินกับบิลลี่ ด้วยนะครับเพราะว่า ตาจง พี่จง กลับบ้านนะครับ แม่ไม่สบายนะครับก็เลยกลับบ้าน ก็เลยฝาก พี่ยีตายี ดูแล ช่วงนี้ดูแลตัดหญ้าหาอาหาร นะครับ โอ้ตรงนี้ก็กินนะครับ แน่นอนแน่นอน ไม่น่าแล้วถึงโตไว สูงรอขนาดนี้นะครับกินไม่เลือก โอ้โหดูความสูงนะครับความสูงความหล่อนะครับ หลังโค้งก้านกล้วย หน้าเชิดนะครับหัวเชิดนะครับใบหูใหญ่นะครับ หางตรง เล็บขาวนะครับ ถูกลักษณะนะครับแล้วก็ ข้างหน้าออกเผือกเหมือนช้างเผือกเลยนะครับ ช้างนี่ที่ออกเผือกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นช้างแก่นะครับผม ก็คือว่าเป็นกรรมพันธุ์นะครับเป็นกรรมพันธุ์ เหมือนว่าพันธุ์เขาก็คือเป็นเผือกเป็นลายออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ขนาดช้าง อายุขนาดนี้ออก เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ช้าง แก่นะครับผม โอ้กินตะไคร้ด้วยนะครับ โอ้เอาไก่มาต้มนี่พอดีเลย <laughs> แน่นอนแน่นอนนะครับ ช้างกินตะไคร้ด้วยนะครับผมเป็นยานะครับบำรุงยานะครับขนาดคนยังกินได้นะครับ ช้างก็ต้องกินได้ รอสูง ถ้าว่ามีงานี่ก็ ระดับหนึ่งนะครับผมก็ระดับ สุดยอดมากเลยนะครับช้างเชือกนี้ โอ้กิน ไอ หักกิ่งมะม่วงกิน ดูจากเจ้าของกับช้างนะครับ สูงเกินกันมากเลยนะครับผม แบบ เหมือนกับ ไอ้ มดเลยนะครับผม ไป เจ้าของเล็กมากแล้วก็ช้างก็สูงไม่สมกันเลย นะครับ โอ้หางก็สวย หางสวยด้วยนะครับผม ออกเผือกนะถ้าขัดดีๆนี่รอเลยนะครับผม รอ เวลาออกแห่งานนี่ สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็ นิสัยเขาดีด้วยนะครับผม เป็นช้างที่เขาเลี้ยง โอ้หัวเนี่ยหัวเป็นหัวรูปหัวใจเลยนะครับผมหัวเชิด โหนกนี่ วันนี้ก็ลมนะครับผม ลมอากาศลมเย็นสบาย ครับ ก็ เอาสีโดงมิกกี้มาฝากความโลนะครับเอาความโลสีโดงมิกกี้มาฝาก ท่านผู้ชมแต่อยู่นี่หา หญ้าเยอะนะครับผม หญ้าช้างเยอะ แต่ว่าอาหารช้างเยอะนะครับอาหารแต่ว่าอาหารคนนี่หมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับผม อาหารคน มาม่าปลากระป๋องก็ไม่มีจะกินแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็สู้ไปแต่ว่าอาหารช้างนี่เยอะมากเลย ช้างก็อ้วนรวมสมบูรณ์ แต่คนอาหารคนนี่หมดแล้วนะครับผมเริ่มหมดแล้ว ก็อยากให้ FC คนไหนเมตตาใจบุญ ไม่ต้อง ไอ ส่งค่าอาหารช้างนะอาหารคนบ้างนะครับผมไอมาม่าปลากระป๋องไข่ ให้ควานช้างทุกคนที่นี่พอได้ ต่อไปเนาะ
โควิดยังไม่ออก งานก็ไม่ได้ทำ
แย่เลยครับตรงนี้ แต่ว่าอาหารช้างนี่เยอะเกิน
อาหารช้างเยอะ
แต่ว่าอาหารคนนี่หมดแล้วเนาะ ได้ กินมาม่าปลากระป๋องจนหมดแล้วนะครับผมไข่เนี่ยประจำเลยนะครับ ละฟอง ทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีรายได้ เป็น ตกงานอยู่ด้วยกัน10 เชือกนะครับ10 เชือกก็ประมาณ 5 ครอบครัว6 ครอบครัวนะครับผม 5-6 ครอบครัวประมาณนี้นะครับ ท่านใด ไม่ได้ว่า ขอนะครับไม่ได้ว่า ขอหรือไม่ได้ว่า ยังไงนะครับ แต่ว่าอยากให้ ท่านใด อยากจะช่วยเหลือ พวกผมนะครับควานช้างตกงาน อยู่สวนผลไม้สุภัทธาเขาเขียว10 เชือกนะครับช้างอยู่ที่นี่ ท่านใดอยากมาช่วยเหลือ ค่า อาหารควาน ไม่ว่าจะมาม่าปลากระป๋องซื้อมาฝาก ได้นะครับไข่อย่างนี้นะครับ แต่ว่าอาหารช้างของเรา พวกผมนี่ ไปหาทุกวันไปหาไว้ตุนตลอดเลยนะครับไม่มีขาด ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่มีขาดเลย มีแต่
โอ้ย
เต็มช้างกินจนไม่รู้จะกินยังไงแล้วขี้เป็น รถใส อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม
ครับ
กดไลค์กด
ตามไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่องเปลี่ยนช่องไหม
เป็นช่องอะไรครับ
วิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์
วิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ครับ
เป็นเปลี่ยนชื่อไม่ใช่เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อ
เป็นชื่อใหม่ครับ
เป็นชื่อช่องก็คือวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ
มีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝาก
ครับ
ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์
นี่ด้วยครับครับนี่ด้วย
สวัสดีครับก็เลย
ครับ
<laughs> ดู
โอ้ย ถอดเร็วเอาถอด
ก่อนหน่อยก็โชว์หน่อยเร็วมิกกี้โชว์ FC หน่อยเร็วให้ FC มาหาหน่อย นี่นะครับโอ้โห โอเค สุดยอดมากเลยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ